สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Air 35 นะคะ วันนี้แอร์จะทำเป็นคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อคนรักเก่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ และเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้แอร์ก็ยังอยู่ในหัวข้อนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่เนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้แอร์ทำเป็นคลิป random ไปแล้ว วันนี้เราก็มาทำเป็น Pick a card กันบ้างนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆนะอยากจะเลือกกองไพ่ด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ก็มีไพ่2ชุดให้เลือกนะคะ มีน้องเด็กผู้หญิงนะคะ ชุดที่ 1 เป็นเด็กผู้หญิง แล้วก็ชุดที่ 2 เป็นน้องกระต่ายนะคะลูน่าลาพินนะก็น่ารักทั้งคู่เลยอ่ะเดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะ ก็จะให้เพื่อนๆทำสมาธิสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้แอร์ก็จะขออนุญาตแนะนำก่อนว่าการทำนายในวันนี้เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย หรือว่าตำแหน่งเนี่ยอาจจะสลับกันด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ฟังแบบกึ่งๆบันเทิงนะคะ กึ่งๆเป็นแนวทางนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆน่าจะเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเราเริ่มกันที่กล่องที่1นะคะ น้องเด็กผู้หญิงกันก่อนดูซิว่าคนรักเก่านะคะ รวมถึงคนคุยนะคะ คนที่เคยรู้จักกันนะคะ เคยพูดเคยคุยกันนะคะ มีความรู้สึกดีๆต่อกันที่ห่างหายกันไปนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะอย่างน้อยก็ในช่วง 3 เดือนนี้ละกันละนะ3 เดือนนี้นะคะ คนคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่ เขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของตัวคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้นิสัยตัวตนของคุณนะคะ เป็นอย่างไร ขอดูสัก3ใบคุณได้ไพ่ Chariot Hermit นะคะ8ดาบนะคะใครบางคนนะคะที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะคะ น้องเด็กผู้หญิงคนนี้นะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนราศีกรกฎก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนราศีกันนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นคนราศีธาตุลมนะคะ เป็นคนธาตุลมได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ตุล กุมนะคะ บางคนเนี่ยทำงานรับราชการก็ได้นะคะ เป็นงานที่มีความมั่นคงนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ยานพาหนะ อย่างเช่นพวกนำเข้าส่งออกแบบนี้ก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวกับการติดต่อค้าขายออนไลน์นะ งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับงานที่มีความเสี่ยงนะ งานที่ต้องไปช่วยเหลือไปดูแลคนอื่นนะคะ เป็นทหาร เป็นตำรวจนะคะ อันนี้คือตัวของคุณนะ หรือว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะได้ทำงานที่มีความมั่นคงนะคะ อาจจะทำงานในลักษณะของงานวิชาการนะคะ นักวิจัยหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล เช่น เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นเภสัชกรนะคะ งานที่จะต้องใช้ลักษณะของการคิดวิเคราะห์นะคะทำเกี่ยวกับพวกตัวเลขพวกสถิติแบบนี้คุณก็จะทำได้ดีนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนเงียบๆก็ได้นะคะ เป็นคนนิ่งๆนะในขณะที่บางคนเนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้คุณเป็นคนตรงๆนะคะ เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่แบบคิดอะไรก็พูดออกมาเลยนะคะ รักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รักนะคะเป็นคนที่ชัดเจน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงความรู้สึกก็ได้นะ เพราะว่าผสมกับไพ่อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ของ8ดาบนะคะ ณวันนี้นะคะวันที่คุณเปิดมาดูคลิปนี้เนี่ยคุณยังรอเขาอยู่นะคะมันเป็นไพ่แห่งการรอคอยเนาะเขาอาจจะขาดการติดต่อสื่อสารกับคุณไปนะคะวันนั้นน่ะวันก่อนที่จะห่างหายกันไปเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเขาอาจจะห่างหายจากคุณไปเลยนะคะไม่บอกไม่กล่าวนะคะแชทไปไลน์ไปไม่อ่านไม่ตอบนะคะอยู่ดีๆเขาก็ห่างหายจากคุณไปนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนหรือว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะผิดใจกันก่อนหน้านี้ก็ได้ก่อนที่เขาจะห่างคุณไปนะคะทีนี้คุณก็ยังรอเขาอยู่นะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีการบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะเราอาจจะบล็อกเขาเองนะคะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่บล็อกเราก็ได้นะก็เป็นไปได้ทั้งคู่แต่ว่าณวันนี้นะคะคุณก็ยังไม่มีใครนะคะคุณก็ยังรอเขาอยู่นะคนรักเก่าของคุณนะคะหรือว่าคุณเคยคุยคนนั้นนะคะคุณยังรอเขาอยู่เสมออ่ะอันนี้ก็คือตัวตนของคุณ ขอวางตรงนี้ก่อนอ่ะทีนี้ขอดูพลังงานของคนที่คุณคิดถึงหน่อยนะคะเขาเป็นอย่างไร เป็นไพ่พระนะคะ อาจจะมีนิสัยใจคอคล้ายๆกันนะคะเป็นคนใจเย็นนะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเป็นคนที่ไว้ใจได้เป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ มีไพ่6ไม้เท้านะคะเขากับคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกันก็ได้นะเป็นคนที่แบบชอบไหว้พระชอบสวดมนต์นะคะชอบปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ เหมือนถือศีลห้าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบคิดดีทำดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยน้องหมาแมวจรอะไรแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วยใครได้เขาก็แบบยินดีที่จะช่วย ทันทีนะคะก็คือแบบไม่ได้เป็นคนคิดมากคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาอยู่กับคุณแล้วคุณรู้สึกสบายใจนะคะที่อยู่กับเขาเพราะว่าเขาจะคอยเป็นที่พึ่งนะคะคอยให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณนะคะเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคุณที่อายุมากกว่าเขาก็ได้แต่ว่าพอเวลาอยู่ด้วยกันแล้วแบบเหมือนสบายใจนะคะเป็นคนอาจจะเป็นคนนิ่งๆใจเย็นนะคะมีความลักษณะความคล้ายคลึงกันน่ะ ลักษณะเป็นคนที่แบบมีเหตุผลนะคะเป็นคนที่มีความรอบคอบนะ อาจจะชอบอะไรคล้ายๆกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเหมือนกันนะคะมันก็จะมีความเกี่ยวดองกันอยู่แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนคิดมากนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าคิดเยอะนะคะมีอะไรไม่สบายใจก็ชอบเก็บไว้นะคะเขาอาจจะไม่พูดให้คุณฟังก็ได้นะก็อาจจะแบบมีเรื่องที่ไม่สบายใจอาจจะหึงคุณน้อยใจคุณนะคะหรืออะไรบางอย่างนะคะแต่ว่าเขาไม่พูดออกมานะคะเขาเก็บความรู้สึกของเขาไว้คนเดียวเหมือนกับว่าโอเคเรื่องของคุณน่ะเขารับฟังได้นะเขาเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้คุณเล่าอะไรคุณฟังเถอะ เขารับฟังคุณหมดแต่ปัญหาของเขาอ่ะเขากลับไม่เล่าให้ใครฟังนะคะเขาไม่ค่อยระบายความในใจให้กับคนอื่นรู้นะคะจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่คิดมากคนนึงนะแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นไม่สบายใจนะคะคนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานราชการก็ได้นะคะงานราชการงานรัฐวิสาหกิจนะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองการปกครองนะคะเป็นงานที่มีความมั่นคงสูงนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะทำงานในลักษณะคล้ายๆกับคุณนะคะอาจจะทำงานที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะสายทางด้านการศึกษาก็ได้นะคะงานทางด้านโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นที่ปรึกษานะคะเป็นไลฟ์โค้ชนะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ การให้ความรู้การแบ่งปันเป็นวิทยากรการให้ความรู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ การให้คำพูดที่ดีการให้คำปรึกษากับคนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือตัวเขานะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาก็มีความไม่สบายใจบางอย่างอยู่ขออนุญาตวางตรงนี้ ทีนี้แล้วเขาจะกลับมาหาคุณไหมล่ะ มาดูกันนะคะ ว่าแล้วคนคนนี้เขาจะกลับมาหาคุณไหมใน 3 เดือนนี้ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ใจอยากกลับมาหาแล้ว 2 ไม้เท้าจะติดต่อกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะควีนดาบอาจจะติดขัดปัญหาอุปสรรคหน่อยนะคะ ขออีกใบ 4 ดาบนะ ใจน่ะอยากกลับมาแล้วนะคะ ใจน่ะอยากจะกลับมาหาคุณแล้ว แต่ว่ายังมาไม่ได้นะคะ มันอาจจะติดภารกิจนะคะ ติดเรื่องงานหรือว่า มีเหตุจำเป็นนะคะ มีธุระจำเป็นอะไรบางอย่างนะเขาอาจจะช่วงนี้เขาอาจจะแบบมีงานเยอะ มีงานยากเข้ามา หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สบายนะคะอาจจะเป็นตัวเขาเอง หรืออาจจะมีคนในครอบครัวเขาก็ได้นะคะ ที่ไม่สบายแล้วเขาก็ต้องดูแล เหมือนกับว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะโฟกัส หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันได้อะเหมือนกับว่าโอเคเขาก็ต้องตอนนี้เขาก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณนะ แล้วเขาก็อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยู่คนละที่กับคุณนะ ก็คือตอนนี้เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่กันคนละจังหวัดนะคะ ไม่ได้เจอกันแต่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ แต่คงยังไม่ได้ถึงขั้นว่ากลับมาแบบคบกันเป็นแฟนกันขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมานะคะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหลังจากที่ตอนแรกเนี่ย มันมีการบล็อกเฟซบล็อกไลน์โทรไปไม่รับสายอะไรอย่างเงี้ยคือขาดขายการติดต่อไปเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเดี๋ยวขอดูไพ่ออราเคิลหน่อยนะคะไพ่อยากจะบอกว่าอะไรเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีไพ่ครอบครัวขึ้นมา เขาคิดถึงความสุขนะคะ คิดถึงวันเวลาดีๆ ที่เคยอยู่ร่วมกันกับคุณนะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกัน เคยมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ ในวันที่เขามีความสุข ในวันที่เขามีความทุกข์นะคะ คุณยังอยู่ในใจของเขาเสมอนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะ งานที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงก็ได้นะคะ ด้วยความที่มันมีเรื่องของเป็น Chariot เข้ามานะคะ หรือว่า ตอนนี้เขาก็ยังโกรธคุณอยู่ มันอาจจะแบบมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างคาในใจกันอยู่ยังมีปัญหาอยู่นะคะ เหมือนกับว่ายังโกรธอยู่ หรือว่ายังไม่ค่อยพอใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะต้องรอสถานการณ์ให้แบบให้เขาใจเย็นลงกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ ก็ได้เนาะเนี่ยมันมีลูกปืนเกิดขึ้นนะ มันอาจจะแบบยังมีความไม่พอใจกันอยู่นะคะ เขาอาจจะทำงานนะคะ หรือว่าเขาอาจจะแบบยังมีความหงุดหงิด มีความโมโหอะไรยังไงอยู่ ก็รอสักพักหนึ่ง แต่ว่ามีแนวโน้มเห็นไหม เนี่ยไพ่ทั้งสองใบเป็นไพ่ที่มีความสุข รอเขาให้ใจแบบใจเย็นๆกว่านี้สักหน่อยนะคะ หรือว่ารอให้เขาเคลียร์งานเคลียร์ธุระของเขาก่อน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาคุณค่ะ นี่ก็คือไพ่สำหรับผู้ที่เลือกน้องผู้หญิงนะคะ เป็นน้องกองที่1ค่ะ เรามาดูกองที่ 2 กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไพ่กองที่2นะไพ่เขาอยากจะบอกอะไรเรื่องสถานะของคุณกับเขานะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานแนวโน้มนิสัยตัวตนของคุณนะคะ หรือว่าอาชีพการงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรขอไพ่3ใบค่ะ Judgment นะคะ คุณกำลังรอเขานะคะ รอคนที่ใช่นะ ใครบางคนเนี่ยอาจจะ เป็นคนที่มีลักษณะแบบเป็นผิวขาวนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นนะ เป็นสาย support นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือชอบดูแลคนอื่นให้แบบเขามีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ หรือว่าอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับนะคะ ของตกแต่งกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะ หรือว่าทำ อาชีพที่เกี่ยวกับของเขาเรียกว่าอะไรอะอาหารการกินนะคะ เครื่องดื่มแบบนี้เป็นต้น หรือว่าขายผลไม้ ขายผักขายผลไม้นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งคุณได้ไพ่ Chariot นะคะ คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเนาะ อาจจะเป็นลักษณะของ การเดินทาง หรือว่ารับสินค้านำเข้าส่งออกมาขายก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศ ขายสินค้าผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะทำงานในกรมนะคะทำงานที่เกี่ยวกับ ข้าราชการทหารตำรวจนะคะ งานที่แบบมีความเสี่ยง อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ การเดินทางแบบนี้ก็ได้เช่นกันทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเขาหน่อยนะคะ ว่าตัวของเขาล่ะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ คนคุยนะคะ หรือว่าแฟนเก่าของคุณเนี่ย คนรักเก่าของคุณ เขาเป็นอย่างไร 7ไม้เท้า 3ไม้เท้า Devil นะคะ เป็นคนราศีมังกรก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนสวยหล่อ หน้าที่การงานดี เห็นแล้วแบบโอ๊ยรู้สึกใช่เลยนะคะ คนคนนี้คุณเห็นแล้วรู้สึกแบบเหมือน first impression นะ เห็นแล้วแบบรักกระทันหันเลย ปิ๊งปังรักกระทันหันเลยแบบนั้นนะคะ แล้วก็คุณก็กำลังรอเขาอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่แบบมีหน้าที่การงานดีนะคะ อาจจะไม่ใช่แบบเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่แบบร่ำรวยก็ได้ แต่ว่าเขาพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาขึ้นมาเองนะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น แต่ว่าบางทีเขาก็ค่อนข้างที่จะขี้หงุดหงิดนะคะ หรือว่าอาจจะเอาแต่ใจเหมือนกันนะคะ บางทีก็นึกอยากจะหายไปก็หายไปนะคะ นึกอยากจะโทรมาก็โทรมานะคะ แบบทำให้คุณแบบสับสนนะ งงๆว่าเอ๊ะตกลงคนคนนี้เขาจะเอายังไงกันแน่ เขารักเราไหมนะคะ เขาจริงใจกับเราหรือเปล่า แล้วก็พอบางทีเราก็อยากจะกระชับความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาก็ห่างๆหายไปนะคะ ทำให้เรางงๆว่าตกลงเขาคิดยังไงกับเราอะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งนะคะ จะเป็นคนในธาตุไฟก็คือเป็นคนกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนพูดจาดีนะคะ เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารดี หรือว่าคนคนนี้จะทำงานที่เกี่ยวกับการรับส่งนะคะ การค้าขายสินค้า การรับส่งสินค้านะคะ หรือว่าการนำเข้าส่งออก การขายสินค้าผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตัวเรานะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็มีความคิดเห็นเป็นตัวของเขาเองเหมือนกันนะ บางทีก็เหมือนแบบเนี่ย ดูดื้อๆนะคะ ดูไม่ค่อยฟังใครนะ บางทีเขาก็เอาแต่อารมณ์ของเขาเป็นใหญ่เหมือนกันนะคะ ดูเหมือนว่าเรากับเขาเนี่ย เราก็จะไปทางนึง เราจะไปซ้าย เขาจะไปขวา อย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าความคิดเห็นยังไม่ค่อยตรงกันนะคะ มันไม่ค่อยราบรื่นเนาะ บางทีก็มีความขัดแย้งกัน บางทีก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่ว่าก็ทะเลาะกันนะ ขัดแย้งกัน ถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปต่อนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปต่อ ก็ต่างคนก็ต่างเลิกลา แล้วก็ห่างๆหายๆกันไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อยแล้วในช่วง 3 เดือนนี้ล่ะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม ลุ้นเนาะ อุ้ย 6 ถ้วยไป ไพ่คนรักเก่า The Star เอาแล้ว แล้ว 8 ไม้เท้าค่ะ ขออีกใบ โอ้ย Hanged Man นะคะ จะมีการ return นะคะ กลับมานะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของคนรักเก่าติดต่อกลับมาหา เป็นไพ่ The Star นะคะ ปัญหาที่มีอยู่นะคะ เคยทะเลาะผิดใจกันนะ มันจะได้รับการปรับ มีการปรับความเข้าใจกันนะคะ มีการพูดคุยกัน แล้วก็ให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีการติดต่อสื่อสารนะ อาจจะเป็นคุณที่ได้รับทราบข่าวคราวของเขาอาจจะเป็นเขาที่ติดต่อกลับมาหาคุณ แต่น่าจะเป็นเขานะที่ติดต่อกลับมาหาคุณ แล้วก็จะมีการเปิดอก พูดคุยกันนะคะ ว่าเอ้ยที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ ที่ต่างคนต่างห่างๆให้หายกันไปเนี่ยมันเกิดจากอะไร ฉันผิดตรงไหนเธอผิดอย่างไร แล้วเราจะพยายามปรับจูนเข้าหากันได้ยังไงนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะ ว่าบางทีก็อาจจะต้องแบบ ใจเย็นกับคนคนนี้สักหน่อยนะ บางทีเขาแบบเหมือนมีความคิดเป็นของตัวเขาเองอะเหมือนเป็นคนจะบอกว่าเป็นคนติดๆหน่อยก็ได้นะคะลักษณะแบบเหมือน เป็นคนที่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเราเองอะเนี่ย นะความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงกับแบบว่าราบรื่นซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าโอเคแหละ อย่างน้อยเขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะ อย่างน้อยก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ มีการปฏิสัมพันธ์กัน มีการโทรหา มีการ ไลน์นะคะ คอโทรหากันอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะได้กลับมาหากันเนี่ยในช่วง 3 เดือนนี้แหละ 3 เดือน 4 เดือนเนี่ยประมาณนี้นะคะ จะได้กลับมาหากัน แล้วก็พยายามใจเย็นๆนะคะ กับเขานิดนึงนะคะ บางทีลักษณะตัวตนของเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้เองนะคะ บางทีอาจจะแบบเป็นคนดื้อเงียบก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนแบบผงผางอ่ะ คือไม่ใช่คนแบบเอาแต่ใจ ไม่ใช่คนหัวร้อนขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าพูดอะไรไปเขาฟังนะ แต่ว่าจะทำหรือไม่ทำอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ย ลักษณะแบบคล้ายๆจะเป็นคนแบบ ติดๆนิดๆนะคะมีความคิดความอ่านเป็นของตัวเราเอง แต่อย่างน้อยละเขาก็รักคุณนะคะ เขาก็รักคุณแล้วเขาก็อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะไพ่ก็แค่แนะนำว่าถ้าเกิดเขากลับมาครั้งนี้ก็พยายามใจเย็นๆนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องของการปะทะคารมกันนะคะถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เขาลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะ เราก็ พยายามใจเย็นๆนะคะ พอรู้ว่าเขาเริ่มร้อนมาแล้ว เราก็ใจเย็นๆลงหน่อยเลี่ยงไปทำอย่างอื่น แล้วก็พอเริ่มใจเย็นลงนะคะ ใจเย็นๆลงสักครู่แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะคะ มันก็จะได้ไม่ทะเลาะกันไม่มีปากเสียงกันเหมือนอย่างครั้งที่ผ่านมานะคะ นี่ก็คือไพ่น้องกระต่ายนะคะ คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกกับคุณค่ะ เอาล่ะ ก็คือคนที่คุณรออยู่นะคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณค่ะ เพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติมขออภัยตะกี้แอบจบคลิปไปนะคะ แต่ว่าลืมไปว่ายังไม่ได้เปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ อันนี้เปิดไพ่ Oracle ให้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2เนี่ย มันมีไพ่ของการกลับมาหากันนะคะ มีการได้อยู่ใกล้ชิดกันนะ ได้เดินทางไปหากันนะคะ สมมุติว่าอยู่คนละที่นะคะ ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย เขาอาจจะเดินทางกลับมาหาคุณนะคะแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ มีความรัก มีความสุขอยู่ด้วยกันนะคะ มีการช่วยเหลือ มีการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ คุณมีอะไรไม่สบายใจเนี่ย คุณก็เล่าบอกเขาได้นะคะ เขามีอะไรไม่สบายใจ เขาก็บอกให้คุณฟัง ต่างคนก็ต่างเป็นที่พึ่งนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันนะคะ ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ประคองกอดไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะราบรื่นค่ะอันนี้ขออภัยนะคะตะกี้ไม่ได้เปิดไพ่ Oracle ให้ต้องขออภัยเอาละตอนนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ